สวัสดีครับ ผมตา LED POWER LIGHT นะครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายรีวิวนะครับ เป็นลูกค้าเข้ามาทำไฟทั้งคันนะครับ เป็นเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ LED ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จริงๆ วันนี้ผมถ่ายวันที่ สิบเอ็ด ธันวาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คำถามคือทำไมต้องเป็นปี ยี่สิบห้า ทั้งๆที่ตอนนี้มันเป็นปี ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ คือมันจะเป็นช่วงขั้วปลายปีและต้นปีนะครับ เขาเลยเรียกกันว่าเวฟปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ และเวฟปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เท่าที่ผมเห็นมากับตาก็จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ เอาที่เห็นกับตานะครับ จะมีขาวดำแล้วก็ดำด้านแล้วก็ทอง แล้วก็สีกรมเทานะครับ จะเป็นสีด้าน รถก็อยู่ด้านในแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สีขาวดำเนี่ยจะเป็นขาวดำที่แบบว่าจะไม่ใช่ขาวดำเหมือนรถที่ผมทำนะครับ จะเป็นขาวดำอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูอันนี้จะเป็นขาวดำของรถผมนะครับ อันนี้คือจะเป็นปี ยี่สิบสาม นะครับ จะเป็นโฉมขาวแดงนะครับ แต่ผมทำการเปลี่ยนชุดสีให้เป็นขาวดำเกือบทั้งหมดเลยนะครับ รถลูกค้าก็อยู่ด้านในแล้วกำลังทำกันอยู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาดูด้านในกันนะครับ อันนี้จะเป็นสีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะเป็นสีขาวดำเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขาวดำยังไง ขาวตรงไหนบ้าง นี่ก็คือตรงนี้จะเป็นขาว ตรงนี้ก็จะเป็นขาว ชุดสีขาว ขาว คือส่วนที่เป็นดำเนี่ยจะมีทั้งหมดแค่ สาม ชิ้นนะครับ เริ่มจากชิ้นที่หนึ่งก็คือปีกข้างตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ชิลตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็หน้าอกตรงกลางจะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะเอามาเทียบกับรถผมเลยที่จอดโชว์หน้าร้านนะครับ อันนั้นก็คือปี ยี่สิบสาม ทำขาวดำ อันนี้จะเป็นขาวดำโรงงานนะครับ อีกสีหนึ่งปี ยี่สิบห้า ที่ผมยังไม่เคยเห็นก็คือสีเขียวมัทฉะ ก็มาดูเลขไมล์รถลูกค้าคันนี้กันนะครับ เลขไมล์รถลูกค้าคันนี้อยู่ที่หนึ่งพันประทานโทษครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โลเท่านั้นเอง เลขสวยมากเลย หนึ่งสองสาม นะครับ ล็อตที่ผลิตจะเป็นล็อตปี หกเจ็ด นะครับผลิตวันที่ สอง ธันวาคม วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เวลาตอนนี้ก็ สี่โมงสี่สิบแปด นาทีนะครับ ก็คันนี้ใกล้เสร็จแล้วล่ะ รายการที่ลูกค้าทำไปนะครับ เอาเท่าที่ผมทราบก่อนนะครับ ดูด้วยตาเปล่ายังไม่ได้ดูบิลนะครับ จะมีทับทิมสีแดงแล้วก็ไฟหรี่เลี้ยวหลังขาวส้มนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีฉุกเฉินรีเลย์ด้านหน้าก็จะเป็น Daylight นะครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ Daylight ไฟหรี่หน้า แล้วก็หรี่เลี้ยวขาวส้มนะครับ อันนี้รถลูกค้าเลขไมล์หนึ่งร้อยยี่สิบสามโล ดูของแต่งลูกค้ากัน ผมไม่ได้ขายนะครับ แต่ผมมารีวิวรถลูกค้า จะมีปั๊ม Brembo ฐานดำนะครับ ส่วนปั๊มล่างเนี่ยจะเป็นเป็นโบโลโก้ใหญ่นะครับ ปักข้างโลโก้ใหญ่ แล้วก็จับด้วยสายเอิญประมาณนี้นะครับ เรื่องแท้เรื่องเทียมอะไรเงี้ยผมดูไม่ออกหรอกนะครับ อันนี้ก็ให้มาดูคร่าวๆนะครับ ในส่วนนี้พี่ลีโอกำลังทำการติดฟิล์มเรือนไมล์นะครับ อันนี้เป็นเรือนไมล์เดิมๆนะครับ ฟิล์มที่ลูกค้าเลือกติดจะติดเป็นสีดำอ่อนนะครับ อายุฟิล์มของเราเนี่ยถ้าจอดตากแดดบ่อยๆนะครับ ก็มีอายุประมาณ หก เดือนนะครับ ถ้าแบบไม่ค่อยได้ตากแดดอะไรเงี้ยแปดเดือนถึง หนึ่ง ปีก็ควรเปลี่ยนฟิล์มเรือนใหม่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราไปรีวิวแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งก็คือด้านนอกนะครับผม โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมก็คือหลายคนอาจจะถามนะครับว่าพี่ครับไอปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับ ผมบอกได้เลยว่าปี ยี่สิบสาม ถึงปี ยี่สิบห้าเนี่ยทุกอย่างฟังผมให้ดีนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สายไฟเหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีอะไรต่างกันเลย ภายในก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ พวกสายไฟอะไรพวกนี้ครับ คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครหลายๆคนที่อยากรู้ว่า เอ๊ะพี่ ปีใหม่มันออกมาเนี่ยมันต่างยังไงนะครับ ก็ไม่มีอะไรต่างนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย อีกอย่างนึงครับ ผมลืมบอกจะเป็นเบาะนะครับ ปียี่สิบห้าขาวดำจะได้เป็นเบาะดำล้วนแบบนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสีที่แปลกตาที่ผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่คิดว่าทาง Honda จะทำมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถผมก็ทำเป็นขาวตัดดำนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ใครสนใจก็อยากเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ก็หาเบิกชุดสีเอานะครับ ก็ผมถ่ายมาเป็น pattern สำหรับเพื่อนๆบางท่านที่อยากทำชุดสีใหม่นะครับผมประมาณนี้ ตอนนี้ก็เหลือแค่ประกอบนิดๆหน่อยๆก็เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของฟิล์มพี่ลีโอก็ทำการติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ลอกฟิล์มชั้นนอกออกอ่ะพี่ลีโอลองลอกฟิล์มชั้นนอกออกให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ก็สะกิดบางๆนะครับ ฟิล์มชั้นนอกก็จะหลุด นี่อันนี้ก็จะเป็นฟิล์มดำอ่อนนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับดำอ่อนมันมองเห็นไหมก็ยังคงมองเห็นตามปกตินะครับมันไม่ได้เป็นดำทึบดำเข้มอะไรขนาดนั้นประมาณนี้นะครับผมใครที่กลัวว่าตอนคืนแสบตาเนี่ยติดฟิล์มดำอ่อนก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมบอกเลยว่าอย่าไปหาติดดำทึบนะครับดำทึบนี่ผมเคยติดไปแล้วกับรถผมเองเนี่ยคือมองไม่เห็นเลยนะครับมืดแบบมืดมากตอนกลางวันแดดแดดเนี่ยเพื่อนๆจะมองอะไรไม่เห็นเลยจะเห็นตรงเนี้ยเป็นกระจกเลยนะครับผมว่าสีดำอ่ะฟิล์มเนี่ยดำอ่อนเนี่ยตอบโจทย์สุดๆแล้วนะครับสำหรับใครที่เพิ่งติดฟิล์มเรือนไมล์ไปผมก็จะแนะนำว่า ห้าถึงเจ็ด วันอย่าเพิ่งล้างรถนะครับปล่อยไปก่อนโอเคครับตอนนี้ก็ประกอบนะครับผมอีกอย่างหนึ่งครับร้านเรามีกันลายแท้ขายด้วยนะครับสำหรับใครที่ออกรถมาแล้วทางศูนย์ทางที่เพื่อนๆออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ให้กันลายมาทางเรามีจำหน่ายนะครับเข้ามาทำไฟกับเราก็เข้ามาซื้อกันได้นะครับตะกร้ากันลายแท้ศูนย์ทางเรามีจำหน่ายนะครับ เผื่อเข้ามาทำไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางศูนย์เขาไม่ได้ให้มาก็มาซื้อกับทางเราได้นะครับผมโอเคก็นี้ก็เป็นประกอบในส่วนของช่วงอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแค่ประกอบก็เป็นนั้นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวแบบภายนอกเต็มคันกันอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆโอเคครับก็เดี๋ยวตัดภาพไปอีกทีนึงก็คือตอนที่อยู่ด้านนอกกันเลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ทำไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือชุดสีปี สองพันยี่สิบห้า จริงๆนะครับคือถ้าแบบว่าตัดภาพไปด้านบนเนี่ย คือเห็นไหมเหมือนแฝดกันเลยไหมเพื่อนๆเพียงแค่ว่าอกกลางเนี่ยกับอกกลางของผมอ่ะจะไม่เหมือนของลูกค้านะครับอันนี้คือชุดสีศูนย์แท้ๆนะครับส่วนของผมอ่ะก็คือชุดสีศูนย์เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าจับบางชิ้นเปลี่ยนออกให้มันเป็นสีดำแค่นั้นเองนะครับส่วนจับหลังก็จะยังเป็นสีขาวนะครับส่วนจับหลังผมเป็นสีดำปิดท้ายไฟท้ายอันนี้จะเป็นขาวส่วนของผม จะเป็นดำนะครับส่วนสวิงอาร์มของผมนั้นก็จะเป็นสวิงอาร์ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ปี สองพันสิบเก้า ก็คือโฉมนี้นั่นเองนะครับส่วนสวิงอาร์มก็ยังเป็นอาร์มแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับผม ประมาณนี้ส่วนล้อของผมหลายคนก็ถามกันมาเยอะมากเวลามาร้านเนี่ย ล้อของผมทำสีดำเงา powder coat มานะครับส่วนล้อของปียี่สิบห้าก็ยังคงเป็นสีด้านเหมือนเดิมนะครับส่วนคอนโซลด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีขาวศูนย์นะครับส่วนของผมจะเป็นสีดำนะครับคอนโซลกลางของผมก็เป็นดำส่วนคอนโซลกลางของลูกค้าเป็นขาวนะครับผมประมาณนี้ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับที่หลายๆคนก็เห็นแล้วมันแปลกตานะครับก็คือโลโก้เวฟเป็นสีดำแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวนูนส่วน I เนี่ยเป็นสีดำแต่ว่ามันมันหล่นนะครับอันนี้ของศูนย์ก็จะเป็นสีเวฟสีโครเมียมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นสติกเกอร์ I เป็นสีแดงนะครับประมาณนี้โอเคเรามารีวิวในส่วนของเรื่องไฟกันบ้างที่ลูกค้าเข้ามาทำวันนี้นะครับเริ่มจากรายการแรกจะเป็นฟิล์มเรือนไมล์สีดำอ่อนนะครับเราลองเปิดกุญแจมาก่อนเลย เปิดกุญแจขึ้นมานะครับสีดำอ่อนก็ประมาณนี้นะครับตอนกลางวันตอนแดดๆเนี่ยก็ยังคงมองเห็นอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้ชัดแต่ตอนคืนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าชัดมากนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ ผ่าหมากนะครับ ตรงรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี ยี่สิบห้า เนี่ยก็ยังคงใส่ได้อยู่นะครับผม วิธีการใช้งานก็เปิดไฟเลี้ยวด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็เปิดฝั่งตรงข้ามแค่นี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยรีเลย์ก็ทำการเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยอยู่บริเวณด้านในเรือนไมล์นะครับด้านใต้เรือนไมล์โอเคครับต่อมาในส่วนของด้านหน้าจะเป็นในส่วนของไฟหรี่ แอล อี ดี เซรามิกสีขาวนะครับส่วนไฟเลี้ยวเราใส่เป็นหรี่เลี้ยวขาวส้มนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟเลี้ยวให้ดู ประมาณนี้ครับพอเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไฟหรี่สีขาวจะดับลงไฟเลี้ยวสีส้มจะติดขึ้นนะครับพอเวลาเราปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟหรี่สีขาวก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวหรี่เลี้ยวผมมีประกันให้สามเดือนนะครับส่วนไฟหรี่สวิตช์ผ่าหมากรีเลย์ประกันให้เดือนหนึ่งนะครับผมต่อมาก็มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายที่ทำก็จะเป็นทับทิม แอล อี ดี สีแดงนะครับมีหรี่และเบรกในตัวนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ลองกำเบรกดูนะครับกำเบรกมือติดนะครับเหยียบเบรกเท้าก็ติดเช่นเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหรี่เลี้ยวนะครับด้านหลังเนี่ยไฟเลี้ยวลูกค้าใช้เป็นตัวหรี่เลี้ยวขาวส้มเหมือนด้านหน้าเลยนะครับพอเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ทั้งคันที่ทำไปมีประมาณนี้นะครับผม บิลของลูกค้าคันนี้นะครับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับก็จะมีสวิตช์ผ่าหมากรีเลย์ฟิล์มเรือนไมล์ไฟหรี่หน้าไฟหรี่เลี้ยวแล้วก็หรี่เลี้ยวหลังทับทิมแล้วก็กันลายนะครับเพราะว่าลูกค้าออกรถมาใหม่เนี่ยทางศูนย์เขาไม่ได้แถมกันลายมาให้ผมเลยแนะนำว่ารับกันลายไปด้วยไหมเพราะทางร้านเราก็มีเหมือนกันนะครับทางศูนย์เขาแถมมาให้แค่ตะกร้านะครับอีกอย่างหนึ่งครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆดูอย่างหนึ่งคือกันลายศูนย์แท้กับตะกร้าแท้นะครับดูง่ายๆครับกันลายศูนย์แท้จะมีคำว่าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แบบนี้แล้วก็จะมีที่เกี่ยวของบริเวณตรงนี้นะครับผมในส่วนของกันลายก็ดูง่ายๆครับตะกร้าก็ดูง่ายเช่นเดียวกันครับตะกร้าก็จะมาดูในส่วนของโลโก้ตัวกลางนะครับเดี๋ยวผมจะสอนดูครับมาดูง่ายๆตะกร้าแท้จะมีคำว่าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ by เอช ทู ซี แบบนี้ก็คือตะกร้าศูนย์แท้นะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของตัว Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับคันนี้ผมใช้เวลาทำไม่เกินชั่วโมงนะครับของเดิมที่ถอดออกเนี่ยลูกค้านำกลับบ้านได้เลยแล้วก็ไม่มีการตัดต่อสายไฟเดิมของตัวรถแม้แต่เส้นเดียวนะครับประกันศูนย์ไม่ขาดแน่นอนนะครับผมกล้าพูดได้เลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเข้ามาทำนะครับร้านผมอยู่กรุงเทพจรัญสนิทวงศ์หกสิบเจ็ดก่อนถึงแยกสามนะครับเปิดจันทร์ถึงเสาร์บ่ายโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งหยุดทุกวันอาทิตย์ไม่ต้องจองคิวไม่ต้องนัดวันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมช่วงนี้ผมก็หายหน้าหายตาจาก YouTube ไปนานนะครับเนื่องจากงานหน้าร้านค่อนข้างที่จะเยอะในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ว่างพอดีแล้วบวกกับ ไม่มีคิวหน้าร้านก็เลยขอลูกค้านะครับทำการเอารถออกมารีวิวถ่ายคอนเทนต์เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าสี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในส่วนของ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ